โดยอาศัยพื้นฐานภาษาลุงหงอกกิ๊กก๊อก ในการเชื่อมและประสานร่องรอยของความรู้สึกผ่านความเข้าใจ ตามความหมายภาษาไทย และส่งมอบให้กับมนุษย์ผู้ตั้งรับในบ้านไผบ้านมัน ในขณะบรรยากาศตั้งรับ ก็มองตามหน้าจอมือถือของของเฮา และหายใจตามปกติ หากมีเทคนิคก็ใช้เทคนิคการงับอากาศเป็นฐาน สิเสริมความรู้สึกได้ดียิ่งขึ้นกว่าเก่า เพียงในระยะเวลาบ่เกิน สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นก็ให้รายงานผลของความรู้สึกที่เฮาได้รับ จากการกระตุ้นผ่านแสงและภาษาของมนุษย์ลุงหงอก และมนุษย์ผู้รับก็ตีเป็นค่าเฉลี่ยแบบองค์รวมตามสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่รู้สึกได้มาก รู้สึกได้น้อย หรือบ่รู้สึกอิหยังเลย ความรู้สึกของมนุษย์สิบ่คือกัน บ่เท่ากัน หลากหลาย แต่หลักๆสิมีความร้อนเกิดขึ้นในโตของมนุษย์ผู้ตั้งรับ และยิ่งเพิ่มมากขึ้นจนกลายเป็นความชื้นคลุมรอบผิวกาย ซึ่งเป็นพื้นฐานของภูมิปกป้อง คุ้มครองโตเฮาเป็นภาษาลุงหงอก แต่ภาษาวิทยา ปัจจุบันสิเรียกว่า ภูมิคุ้มกัน จากนั้นนำความรู้สึกของเฮาอธิบายเป็นภาษา โดยการพิมพ์กลับมายังหน้าจอให้มนุษย์ลุงหงอกรู้เพียงเท่านี้ มนุษย์ลุงหงอกก็สิหาวิธีการพัฒนาศักยภาพให้กับมนุษย์ผู้ตั้งรับ เพื่อสิยังให้เกิดความรู้สึกที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในอันดับถัดไป ณ จุดนี้ สองทุ่มถึงห้าทุ่มเวลากรุงเทพ ด้วยสองมือเปล่ากับหนึ่งความเข้าใจเป็นสำคัญ ทั้งนี้องค์การอนามัยโลก ได้ระบุว่าศาสตร์การดูแลและรักษามนุษย์ เป็นทางออกที่น่าพึงพอใจในมนุษย์ อาทิเช่น ประหยัด คุ้มค่า ปลอดภัย เกิดประสิทธิผล จึงเป็นที่ประจักษ์ในเวลาน้อยที่สุด คือกลุ่มของพลังงาน และณที่นี้มนุษย์ลุงหงอกได้นำเสนอ ลุงหงอกพลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์นั่นเอง